안녕하세요นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ จี เอ็ม สุดแสนจะใจดีนะครับผมใจดีแบบปกติธรรมดา เพราะว่ามีจี้เพิ่มเข้ามาใหม่แค่หนึ่งจี้เท่านั้นนะครับผมซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่า โดรนไทเทเนียมอวกาศนะครับผมความสามารถของโดรนนี้ก็คือเมื่อศัตรูนะครับผมได้รับแลนด์มาร์กเนาะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เราจะพูแลนด์มาร์กตามศัตรูนะครับผมไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มเพราะว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะอยู่แล้วนะครับผมกับอีกหนึ่งความสามารถดึกดำบรรพ์นะครับผมก็คือเมื่อเราทำการก่อสร้างแลนด์มาร์กของเราหรือว่าตกแลนด์มาร์กของเรานะครับผมมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างหลุมดำนะครับผมโอ้โห เก่ากึกอีกทางนะครับผมยังไม่สามารถเล่นกับ Skyland ได้เพราะว่า Skyland ไม่สามารถติดตั้งอะไรได้นะครับผมมันจึงเป็นเหตุผลที่มันไม่มีตกแลนด์มาร์กหรือว่าตก Skyland นะครับผมเพราะว่า Skyland มันวางอะไรไม่ได้แล้วเธอก็ยังเอามาเอามา combo กับอะไรเนี่ยข้อสามารถสุดท้ายนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะป้องกันการบังคับเคลื่อนย้ายนะครับผมทั้งหมดสองครั้งถ้วน จบเลยนะครับผมโดนด่าแน่นอนซึ่งวิธีการหานะครับผมก็หาได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมเพราะว่าจี้มันกากเนาะจากการที่เรานั้นจะต้องเปิดของดองของเราก็ได้นะครับผมเพื่อสะสมชิป A บวกนะครับผมสะสมชิป A บวกครบหกอันนะครับผมก็เอามาแลกเป็นชิป S บวกสีรุ้งไปได้เลยแต่ถ้าเกิดใครโชคร้ายหน่อยนะครับผมก็จะได้ชิปสีส้ม S เฉยๆนะครับผมแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมสะสมชิปส้มสองอันเพื่อเอามาแลกชิปลุงได้นะครับผมแล้วก็สะสมชิปลุงทั้งหมดสิบอันนะครับผมเพื่อเอามาแลกเป็นจี้ใหม่โดรนไทเทเนียมอวกาศได้เลยและเหนือสิ่งอื่นใดไปมากกว่านั้นนะครับผมในทางกลับกันแล้วนั้นเรายังสามารถสะสมอีกหนึ่งอันนะครับผมเพื่อเป็นสิบเอ็ดชิ้นนะครับผมเอามาแลกที่โหดกว่าโดรนนั้นนั่นก็คือโดรนมุมนะครับผมก็มีความสามารถในการก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าสกายแลนด์หรือว่าตกแลนด์มาร์คหรือว่าสกายแลนด์นะครับผม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดินไปพื้นที่มุมหรือว่าพื้นที่พิเศษใดก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับผมก็จะเป็นการถอยเดินหน้าถอยหลังเนาะแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมืองผุดเอ้ยเหมือนกันเป๊ะเลยแต่โหดกว่าและเล่นกับสกายแลนด์ได้ไม่เห็นความสำคัญของหลุมดำเลยอะ ถ้าเกิดหลุมดำมันสำคัญอะจริงๆเอาจี้เก่าๆดึกดำบรรพ์ที่มีหลุมดำอะมาเล่นก็ได้ไง เออไม่จำเป็นต้องเอามายัดใส่จี้ใหม่ อย่างนี้น่าจะหมดมุกแล้วแหละเออน่าสงสารนะครับผม อัปเดตนี้ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละ Early Bird Early Bird ก็ไม่มี จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขกันและเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสะสมนะครับผมเพชรไว้กับตัวละครประจำเดือนตัวถัดไปก็แล้วกันบอกเลยว่าขนลุกแน่นอนเพราะว่าน้องน่ากลัวยังไงล่ะ หน้าน้องเหมือนผี หยอกหยอกหยอกไปแล้วครับผมจุ๊บจุ๊บ